หลังจากที่ตำรวจลับไปยื่นเรื่องให้เฮียสกอฟิลด์ย้ายเรือนจำ พัสดีก็ปฏิเสธ พวกมันเลยบอกว่าจะเปิดเผยเรื่องโตเลโด พัสดีไปหาเฮียสกอฟิลด์ที่ห้องขัง บอกว่าเขาจะต้องถูกย้ายไปเรือนจำอื่นภายในวันพรุ่งนี้ เฮียสกอฟิลด์ขอร้องว่าพี่ชายกำลังจะถูกประหารแล้ว เขาต้องการอยู่ที่นี่กับพี่ เฮียสกอฟิลด์เลยไปยื่นเรื่องคำสั่งห้ามของศาลระหว่างการพิจารณา อย่างน้อยก็จะยื้อเวลาไปได้อีก สามสิบ วัน อีกด้านนิกดูเทปหลายรอบจนเกิดผิดสังเกตว่าหลังจากที่ลิงคอนเดินออกไปมีคนแต่งตัวคล้ายลิงคอนเดินกลับมาที่รถเพื่อทำให้ดูเหมือนเป็นการปล้นฆ่าและชายคนนั้นหันหลังให้กล้องตลอดเขาเอาเทปไปให้เพื่อนที่เป็นเซียนกล้องดูก็บอกว่าเสียงปืนมันถูกตัดต่อเข้ามาแน่นอนแต่ถ้าจะให้เขาขึ้นไปเป็นพยานยืนยันว่าเทปนี้มีการตัดต่อเขาจำเป็นจะต้องได้เห็นเทปต้นฉบับซะก่อนนิกและเวโรนิก้าไปขอเทปต้นฉบับแต่ห้องเก็บหลักฐานคดีลิงคอนเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปไม่กี่วันก่อนท่อน้ำแตกจนหลักฐานทั้งหมดในห้องได้รับความเสียหายอะไรจะประจวบเหมาะขนาดนี้จอห์นให้ลูกน้องไปหาเรื่องผู้คุมแล้วอาศัยจังหวะนัวๆกันปั๊มกุญแจห้องพัสดีมาให้เฮียสกอฟิลด์เมื่อถึงเวลาที่พัสดีเลิกงานเฮียสกอฟิลด์ก็ขออยู่ที่ห้องต่อบอกว่าจะต้องจับแบบจำลองไว้จนกว่ากาวจะแห้งพัสดีเลยย้ำให้ผู้คุมที่อยู่นอกห้องเฝ้าเฮียสกอฟิลด์เอาไว้แต่ผู้คุมก็มัวแต่จีบเลขาพัสดีอยู่ไม่ได้สนใจอะไรเลยพอพัสดีออกไปเฮียสกอฟิลด์ก็เอากุญแจที่ปั๊มไว้ไขออกมาที่ประตูหลังเฮียสกอฟิลด์ปีนช่องขึ้นไปจนถึงหลังคาเรือนจำผู้คุมเบลิกซ์เห็นว่าเฮียสกอฟิลด์ทำไมไม่กลับมาสักทีก็เลยวอแจ้งไปว่ามีนักโทษหลบหนีทีนี้ก็วุ่นวายกันทั้งเรือนจำสุนัขดมกลิ่นแล้วก็รถตำรวจมาพร้อมแต่นี่เป็นแผนของเฮียสกอฟิลด์เขาตั้งใจทำเพื่อที่จะดูว่าถนนเส้นไหนที่ไม่มีรถตำรวจและปลอดภัยต่อการหลบหนีพัสดีบอกว่าเฮียสกอฟิลด์อยู่ที่ห้องทำงานพอเบลิกซ์ไปก็เจอเฮียสกอฟิลด์จริงๆมันเลยโกรธมากว่าเฮียสกอฟิลด์ต้องวางแผนอะไรไว้แน่แต่คนอื่นๆก็ยืนยันว่าเฮียสกอฟิลด์ไม่ได้ออกจากห้องไปไหนเพราะเขาเฝ้าอยู่หน้าห้องตลอดเวลาพวกตำรวจลับไปขู่พัสดีอีกรอบว่าให้ใช้อำนาจพิเศษของพัสดีสั่งย้ายเฮียสกอฟิลด์ไปทันทีไม่งั้นเรื่องที่โตเลโดจะต้องถึงหูของเมียพัสดีแน่ๆพัสดีเลยทำลายใบคำร้องของเฮียสกอฟิลด์ทิ้งแล้วสั่งย้ายเขาวันพรุ่งนี้ทันทีแต่พัสดีรู้สึกผิดในใจจึงไปสารภาพบาปกับบาทหลวงเขาสารภาพว่าเคยมีลูกชายนอกสมรสโดยที่เมียไม่เคยรู้เมียรู้แค่ว่าเขาเคยนอกใจเขาเลยเลือกที่จะอยู่กับเมียและเก็บความลับเรื่องลูกเอาไว้เขาไม่เคยดูแลลูกชายเลยจนกระทั่งลูกชายตายเพราะอุบัติเหตุก็เลยได้แต่โทษตัวเองมาตลอดเขารู้สึกผิดที่ตอนนั้นเห็นแก่ตัววันรุ่งขึ้นพัสดีวอลเดนเลยปฏิเสธคำขอย้ายเรือนจำและขอให้เฮียสกอฟิลด์อยู่กับพี่ชายต่อพัสดีตัดสินใจบอกความจริงที่ปิดบังมานานให้เมียรู้พ่อบ้านใจกล้าจริงๆนะเนี่ยพอย้ายไมเคิลสกอฟิลด์ไม่สำเร็จคนที่อยู่เบื้องหลังเลยสั่งให้ใช้วิธีอื่นจัดการกับไอ้สกอฟิลด์แล้วก็ลินคอล์นจากในคุกแทนเลยมันเลยให้คนรู้จักสั่งนักโทษในคุกให้เก็บสองพี่น้องคู่นี้ ส่วนทีแบ็กที่โดนพวกจอนซ้อมไปคราวก่อนก็กลับมาจากห้องพยาบาล พวกลูกน้องมันก็เตรียมเด็กใหม่มาให้สนองอารมณ์ สกอฟิลต้องการเวลามากกว่านี้ในการขุดกำแพงอีกฝั่ง ซูเครเลยบอกว่าให้สร้างสถานการณ์ปลุกระดมนักโทษและผู้คุมจะสั่งปิดเรือนจำไม่ให้มีการเข้าออก แม้แต่ผู้คุมก็จะไม่เข้ามายุ่งวุ่นวาย เฮียสกอฟิลก็เลยแอบไปพังเครื่องระบายความร้อน ทำให้ห้องขังมันร้อนมาก พวกนักโทษเลยคลุ้มคลั่ง หาเรื่องผู้คุมให้รีบซ่อมแอร์ เพราะมันร้อนอย่างกับนรก ไอทีแบ็กเดินไปหาเรื่องผู้คุมจนพวกผู้คุมต้องเดินหนีและประกาศปิดเรือนจำ แต่ทีแบ็กและพวกของมันเข้าไปพังหน้าต่างห้องควบคุมจนลูกกรงหลุดและยังเก็บกุญแจที่ผู้คุมทำตกไว้ได้ ทีนี้ก็เกิดเหตุจลาจลกันใหญ่ นักโทษวิ่งก่อเรื่องไปทั่วตึก เบลลิกสั่งปิดตึกปีกบีทั้งหมด ส่วนสกอฟิลกับซูเครก็รีบลงมือไปขุดกำแพงต่อขณะเดียวกัน นิกส์ให้เพื่อนนักสืบไปหาว่าใครเป็นคนแจ้งตำรวจว่าเห็นลิงคอนตัวเปื้อนเลือดวิ่งออกมาจากลานจอดรถ ซึ่งความจริงชุดลิงคอนนั้นไม่ได้เปื้อนเลือดเลย เขาสืบได้ว่าปลายสายที่โทรมาแจ้งมาจากวอชิงตันดีซีโน่น ถึงเรื่องนี้จะเอาไปเป็นหลักฐานให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ แต่นิกและเวโรนิก้าก็ตัดสินใจเดินทางไปที่ดีซีเผื่อว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมตอนนี้เหตุการณ์ในห้องขังมันเกินที่จะควบคุมได้แล้ว ผู้คุมเลยต้องรีบพาลินคอล์นกลับ แต่ก็เจอพวกทีแบ็กผ่านมาพอดี พวกนักโทษมันหาเรื่องเล่นงานผู้คุมอยู่แล้ว ผู้คุมเลยโดนพวกมันทำร้ายสาหัส ส่วนลินคอล์นก็ช่วยไม่ไหว ทีแบ็กลากผู้คุมไปอัดต่อจนถึงหน้าห้องสกอฟิลด์ แล้วบังเอิญไปชนอ่างล้างหน้ากระเด็น เลยเห็นรูที่ผนัง ทีแบ็กรู้แล้วว่าเฮียสกอฟิลกำลังวางแผนแหกคุก มันขู่ว่าจะเปิดโปง สกอฟิลและจอห์นก็เลยต้องยอมให้ทีแบ็กเข้าร่วมกลุ่มด้วย โดยมีข้อแม้ว่าห้ามทีแบ็กทำร้ายผู้คุมคนนี้เด็ดขาด เพราะเขาเพิ่งเข้ามาทำงานและยังมีลูกเมียต้องดูแล ลิงคอล์นถามหาน้องชายกลัวว่าจะเป็นอันตราย มีนักโทษคนหนึ่งบอกว่าเห็นสกอฟิล ลิงคอล์นเป็นห่วงน้องชายก็เลยเดินตามเขาไป แต่ที่ไหนได้มันกลับพยายามฆ่าลินคอล์นตามที่ได้รับคำสั่งมา แต่มันก็พลาดถูกลินคอล์นฆ่าตาย ส่วนไอ้พวกนักโทษที่อยู่ในตึกพยาบาล ได้ยินว่ามีการก่อจลาจลก็ฉวยโอกาสทำร้ายผู้คุมในห้องพยาบาล และตั้งใจจะจับหมอซาร่านางเอกของเรามาทำเมีย หมอซาร่าถูกขังอยู่ในห้องและขอความช่วยเหลือ แต่สายโทรศัพท์ก็ถูกตัด และเจ้าหน้าที่คนอื่นก็ไปคุมอยู่ที่ตึก เอ กันหมด สกอฟิลด์ปีนขึ้นที่หลังคา เห็นหมอซาร่าอยู่ในอันตราย ก็เลยรีบไปช่วยหมอซาร่าที่ห้องพยาบาล เฮียสกอฟิลด์พาหมอซาร่าปีนหนีตามช่องระบายอากาศจนถึงทางออก ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าหมอซาร่ากำลังจะถูกนักโทษจับเป็นตัวประกัน เพราะหมอซาร่าเป็นถึงลูกสาวของผู้ว่าการ ผู้ว่าสั่งจับตายพวกนักโทษที่เข้ามาทำร้ายหมอซาร่า ไมเคิลรีบกลับไปที่ห้องขัง หมอซาร่าปลอดภัย แต่เธอกลับสงสัยว่าทำไมเฮียสกอฟิลด์ถึงรู้เส้นทางต่างๆในเรือนจำเป็นอย่างดี ตอนนี้นิกพาเวโรนิก้าไปเจอนักสืบของเขา เขาบอกว่าเบอร์นั้นโทรมาจากโทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ใกล้ตึกคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติ และตึกตรงข้ามเคยเป็นสำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นของสเตทแมนคนที่ลินคอล์นถูกกล่าวหาว่าฆ่าตาย ตำรวจลับโทรหาเวโรนิก้าผ่านตู้โทรศัพท์เครื่องนั้น และบอกว่าถ้ายังตามสืบอยู่พวกแกจะต้องตายแน่ที่ใต้ห้องขัง ซูเครและจอห์นเจาะกำแพงใต้ดินสำเร็จ พวกเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุและควบคุมพวกนักโทษเอาไว้ได้ เหตุการณ์เริ่มคลี่คลายลง จอห์นและเฮียสกอฟิลกำลังจะปล่อยผู้คุม และผู้คุมสัญญาว่าเขาจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครอย่างแน่นอน แต่ไอทีแบ็กมันไม่เชื่อ ก็เลยฆ่าผู้คุมทิ้ง เฮียสกอฟิลโกรธที่ทีแบ็กมันฆ่าผู้คุม ก็เลยไม่รับทีแบ็กเข้าทีมแหกคุกตามที่ตกลงกันเอาไว้ ตอนนี้เฮียสกอฟิลสามารถเจาะผนังห้องขังซึ่งเชื่อมต่อกับท่อน้ำเก่าใต้เรือนจำซึ่งเป็นทางจากห้องขังไปยังตึกพยาบาล แต่เขาต้องเจาะท่อน้ำใต้ดินที่เป็นทางเชื่อมให้ได้ โดยท่อนี้อยู่ใต้ห้องเก็บของเก่า มีนักโทษเพียงคนเดียวที่ผู้คุมอนุญาตให้เข้าไปได้ก็คือชาลด้านเวโรนิก้าและนิกเพิ่งกลับมาจากดีซีพร้อมกองเอกสารมากมาย นิกบอกว่าไม่ต้องกลัวโทรศัพท์มันก็แค่ขู่ รปภมาช่วยเวโรนิก้าขนของเข้าห้อง ทันทีที่เขาเปิดประตูระเบิดก็ทำงาน รปภถูกระเบิดเละต่อหน้าต่อตา ทั้งสองคนรีบซ่อนตัวทันที พวกตำรวจลับคิดว่ากำจัดทั้งคู่ได้แล้ว แล้วก็ไปแจ้งเจ้านาย จากนั้นตำรวจลับก็ตามไปเก็บ แอล เจ ลูกชายของลิงคอล์นแต่แม่และพ่อบุญธรรมช่วย แอล เจ หนีไปได้ ตำรวจลับเลยฆ่าทั้งพ่อทั้งแม่บุญธรรมโดยใส่ร้ายว่าเป็นฝีมือของ แอล เจ ที่เรือนจำ จอห์นบอกว่าทางเดียวที่พวกเขาจะเข้าไปขุดท่อใต้ห้องเก็บของได้ คือต้องทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วผู้คุมจะให้พวกเขาไปซ่อมห้องนั้น สกอฟิลไปขอให้ชาลส์ช่วยวางเพลิง แต่ชาลส์ปฏิเสธ เขาทำตัวดีมาตลอด สามสิบ ปีจนผู้คุมไว้ใจ ชาลส์ไม่อยากแหกคุกหรือมีเรื่องกับใครแต่เบลิกมันไปหาชาลเพื่อถามว่าใครเป็นคนฆ่าผู้คุมลูกน้องของมัน ชาลรู้ว่าเป็นฝีมือของทีแบ็กแต่ก็ไม่อยากบอก เพราะว่าถ้าบอกไปเขาจะต้องโดนพวกมันเล่นงาน เบลิกไม่พอใจและขู่ว่าต่อไปชาลส์จะไม่ได้รับการปฏิบัติที่พิเศษกว่านักโทษคนอื่น ต่อมาเมื่อชาลส์กลับห้องขังก็เห็นศพแม่ของเขาถูกฆ่าบนเตียง ชาลส์แค้นมากคิดว่าเป็นฝีมือของเบลิกเลยไปเผาห้องเก็บของ ส่วนทีแบ็กก็โยนความผิดให้ลูกน้อง โดยเอารูปลูกสาวผู้คุมที่มันขโมยมายัดใต้เตียงเพื่อน เบลิกซ์จึงจับลูกน้องทีแบ็กไปแทน อีกด้านนิกและเวโรนิก้าไปหาภรรยาของสเตทแมนเพื่อถามข้อมูล แต่เธอก็เบื่อที่จะต้องมาตอบคำถามนี้ซ้ำไปซ้ำมา เธอบอกว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทต่างก็อยากจะฆ่าสามีของเธอทั้งนั้นแหละ เพราะว่าก่อนที่สามีเธอจะถูกฆ่าตาย ได้มีการสืบสวนอย่างลับๆ เรื่องที่เขาฉ้อโกงเงิน ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และถ้าข่าวนี้รั่วออกไปหุ้นมูลค่าหลายล้านก็จะร่วงลงทันที และผู้ถือหุ้นก็จะเสียผลประโยชน์ ดาลิงคอนที่รู้ข่าวของ แอล เจ ว่าเขากำลังหนีการจับกุม ก็ขอผู้คุมโทรศัพท์ไปหาลูก เขาบอกให้ แอล เจ ไปขอความช่วยเหลือจากวโรนิก้า เวโรนิก้าบอกให้ แอล เจ นั่งรถบัสมาหาเธอที่ไอโอวา ตำรวจลับที่ดักฟังโทรศัพท์อยู่เลยตามรถบัสคันนั้นไป แต่ผิดคาด แอล เจ ไม่ได้อยู่บนรถบัสคันนั้น เพราะหลังจากวางสาย เวโรนิก้าส่งข้อความนัดให้ไปเจอที่อื่น เพราะรู้ว่าถูกดักฟัง หลังจากที่พวกตำรวจลับทำงานพลาด เจ้านายเลยส่งคนไปช่วย ซึ่งมันเหี้ยมยิ่งกว่าตำรวจลับสองคนนี้อีก เพราะเจ้านายที่หนุนหลังพวกมันก็คือรองประธานาธิบดี ด้านควีนก็ไปหาอดีตคู่หมั้นของเวโรนิก้า ควีนฆ่าเขาตายและเอาอีเมลของเขาส่งไปหาเวโรนิก้า ทันทีที่เวโรนิก้าตอบเมล ควีนก็ได้แกะสัญญาณที่อยู่ของเธอ ที่คุกลูกน้องของทีแบ็กก็ทนมันไม่ไหว มาขอร้องให้สกอฟิลช่วย แต่เฮียสกอฟิลไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัว ลูกน้องของทีแบ็กเลยผูกคอตายต่อหน้านักโทษคนอื่นๆ สิ่งนั้นทำให้เฮียสกอฟิลรู้สึกผิดมาก เฮียสกอฟิลรู้ว่าทีแบ็กไม่กล้าปากโป้งไปบอกผู้คุม เพราะว่ามันก็อยากหนีออกจากที่นี่ไปพอๆกับเขา เฮียสกอฟิลบอกว่าต่อไปนี้เขาคือคนที่ตัดสินใจทุกอย่าง และทีแบ็กก็จะต้องทำตาม และห้ามไปเอาพวกนักโทษหน้าใหม่มาเป็นลูกน้องสนองอารมณ์อีก พวกเขาเริ่มลงมือขุดไปได้ สองสาม วัน เบลิกก็เข้ามาเปลี่ยนทีมคนงาน เพราะว่าคนของจอห์นยังไม่ได้โอนเงินส่วยให้ พรรคพวกของจอห์นที่นอกคุกเห็นว่าจอห์นหมดประโยชน์แล้ว เพราะไม่สามารถเอาที่อยู่ของฟิโบนัชชีมาให้พวกมันได้ จอห์นเลยไปบีบเฮียสกอฟิล เพราะถ้าพวกมันไม่ยอมโอนเงินให้เบลิกอีกไม่นาน พวกคนงานกลุ่มใหม่ก็จะต้องเจอหลุมที่พวกเขาขุดแน่ ฟิโบนัชชีเขาเป็นพยานปากสำคัญที่จะเปิดโปงแก๊งของจอห์น ซึ่งนั่นจะทำให้จอห์นและเพื่อนต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต ตำรวจเลยเอาตัวฟิโบนัชชีและครอบครัวเข้าโครงการคุ้มครองพยาน เฮียสกอฟิลขอไปคุยกับเพื่อนของจอห์นด้วยตัวเอง เฮียสกอฟิลบอกว่าเขาสืบจนรู้ว่าฟิโบนัชชีอยู่ที่แคนาดา และได้ให้ที่อยู่ไป พวกมันเลยโอนเงินให้เฟลิกซ์เหมือนเดิม จอห์นและพวกได้กลับเข้าไปทำงานในห้องเก็บของต่อ โดยไม่รู้ว่าซีโนตที่แอบดูพฤติกรรมแปลกๆของไมเคิลมาตลอดจะไปเจอหลุมที่พวกเขาขุดเอาไว้ ส่วนคนของจอห์นก็ถือปืนไปฆ่าฟิโบนัชชีตามที่อยู่ที่เฮียสกอฟิลให้ไว้ แต่มันก็เป็นแผนของเฮียสกอฟิลที่โทรนัดให้เพื่อนแจ้งตำรวจตามแผนที่วางเอาไว้ พวกมันก็เลยถูกจับติดคุกอยู่ที่แคนาดา